ค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ค่ะ มาส่องความน่ารัก ส่องโมเมนต์น่ารักน่ารักของพ่อลูกค่ะ นั่นก็คือพ่อนกพงศกรกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้นะคะยายสิทธิ์ได้ไปนำเรื่องราวต่างๆ ช็อตต่างๆ ที่สองพ่อลูกนี่เพิ่นแสดงออกมาต่อกันนะคะ เป็นอีหยังที่แบบเห็นแล้วมันอดบ่ได้ค่ะพี่น้อง เห็นแล้วคืออดบ่ได้ที่ต้องนำมาเว้า ต้องนำมาคุยค่ะ เพราะว่ามันติดใจเฮาอยู่นี่ค่ะพี่น้องค่ะ มันอยู่ในความรู้สึกของเรานะคะว่ามันอิ่มเอิบไหมคะพี่น้อง คือเฮาเห็นแล้วเฮาอยากเว้าล่ะค่ะพี่น้อง มันมีความสุขในใจเฮานะคะพี่น้องคะ สำหรับคลิปหนึ่งนะคะ มีคลิปหนึ่งที่ยายสิทธิ์เห็นค่ะ พ่อนกกับน้องดลธนาดล แล้วก็น้องอ๊ะอายสกุณาพร เพิ่นกำลังแสดง กำลังร้องเพลงอยู่ค่ะ ขณะที่น้องอ๊ะอายสกุณาพรเพิ่นนะคะ เพิ่นกำลังสิบอกว่า พบกับพี่ชายของหนูนะคะ และพี่ดลธนาดลค่ะ ขณะนั้นค่ะก็มีวัยรุ่นข้างล่างใต้เวทีค่ะ เพิ่นหยอกกันค่ะพี่น้อง คือเว้าง่ายๆก็คือเขาตีกันนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ แล้วยายสิทธิ์สิมาเว้าถึงความน่ารักของครอบครัวเสียงวิหคค่ะ ป่วยแต่คนยุ่มยำลุกบึ้มแตกกันเท่านั้นค่ะ พ่อนกพงศกรเพิ่นป้องลูกสาวเพิ่นเลยค่ะ เพิ่นรีบจับลูกสาวเพิ่นหันหลังกลับ แบบว่าปกป้องน้องค่ะพี่น้องค่ะ จับแขนลูกสาวให้เข้าไปหลังเวที เพราะว่าเพื่อป้องกันบ่ มันก็บ่แน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ว่าจักว่าอิหยังสิเกิดขึ้นเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วยายสิทธิ์เนี่ย เป็นภาพแบบนี้ค่ะพี่น้องเนี่ย คือขณะนี้พ่อนกเพิ่นกำลังเว้ากับแฟนคลับข้างล่างค่ะ หน้าเวที เพิ่นกำลังชุลมุนกัน เพิ่นกำลังตกลงกันอีหยังบ่ได้ก็บ่รู้ค่ะ แล้วพ่อนกของเฮารีบปกป้องลูกสาวแล้วก็ตามด้วยพี่ชายค่ะ น้องดลธนาดลก็เดินตามก้น บอสนกเดินตามก้นน้องสาวไป เป็นอีหยังที่น่ารัก เป็นภาพที่เฮาเห็นแล้วมันเป็นอีหยังที่แบบ มันเป็นเหตุการณ์แบบชุลมุนเลยค่ะพี่น้อง คือมันต้องแสดงออกด้วยความห่วงหาอีหลีค่ะ บรรยากาศตอนนั้นนะคะ คือบ่มีผู้ใดเอาตัวรอดคนเดียวเลย คือต้องจับแขนลูกสาวแล้วก็ปกป้องน้องนะคะ เป็นอีหยังที่ประทับใจค่ะพี่น้องคะ สำหรับเหตุการณ์ที่เฮาเห็นนะคะ แต่ว่านอกเหนือจากเหตุการณ์ตรงนี้ ก็มีอีกหลายเหตุการณ์หลายโมเมนต์ อันนี้เฮาก็เว้าอีกหนึ่งช็อต หนึ่งโมเมนต์ คือมื้อนี้ยายสิต้องเว้าอะค่ะพี่น้อง คือต้องหาแนวมาเว้าอะ เรื่องน้องอ๊ะอายนี่คือต้องหาแนวมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้อง FC ฟังว่าช็อตใดช็อตใด อันใดที่มันประทับใจเฮาแน่ มันเป็นภาพอันใดที่ประทับใจแน่ค่ะ มื้อวานก็ได้เว้าถึงความประทับใจคือกันค่ะ เป็นภาพที่พ่อลูกเพิ่นเล่นกัน เป็นภาพที่สาวออยเพิ่นถ่ายรูปไว้ เป็นภาพที่หลังจากเลิกจากการแสดงแล้วแล้วไปลูกสาวเพิ่นเล่นอยู่ในโรงเรียนค่ะพี่น้องอยู่บนชิงช้าก็ไปตามมาลูกสาว ตามลูกสาวแล้ว มีหนำซ้ำพ่อเพิ่นก็ยังไปเล่นนำลูก มันเป็นอีหยังที่เห็นแล้วมันต้องเว้าอ่ะพี่น้อง ค่ะ มันส่องเฮามาส่องความน่ารักมาส่องโมเมนต์น่ารักน่ารักค่ะ แล้วหลังจากที่บางครั้ง บางช็อตบางโอกาส นอกเหนือจากงานแสดงแล้วนะคะ เต็มที่กับการแสดงแล้ว เพราะว่าน้องอาอายสกุณาพรนี่เพิ่นเกินโตอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้อง คือเด็กน้อยอิหยังความอดทนคือหลายปานนั้นแหมพี่น้อง ค่ะไหนสิต้องเรียนเด้ค่ะ เรียนก็ต้องเรียนนะคะ งานก็ต้องไปค่ะ บางเทื่อก็ใช้เวลานอนเทิงรถนำพ่อนะคะ นอนเทิงรถแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็สู้ๆนะอาอายน้อยเพิ่นต้องสู้ค่ะ แล้วก็มีความคิดนั่นแหมค่ะบ่งอแงนั่นแหมเด็กน้อย10กว่าขวบธรรมดาก็ต้องมีความเหน็ดความเหนื่อยความงอแงแต่ว่าอีหล่าน้อยอาอายสิบ่มีอาการนั้นให้เราเห็นค่ะ ที่ยายสิอยากนำมาเว้านี่คือบ่มีอาการว่างอแงไม่เอาแล้วไม่ไหวไม่ขึ้นบ่มีค่ะ มีตั้งแต่ฮึดสู้อยากขึ้นไปซอยพ่ออยากขึ้นไปร้องอยากขึ้นไปลำหนูพ่อจ๋าเหนื่อยไหมคะค่ะ คือออกจากใจมื้อหนึ่งก็เห็นโมเมนต์หนึ่งก็เห็นเพิ่นหลังเวทีค่ะ มีคนถ่ายเห็นเพิ่นรีบเอาเครื่องดื่มไปยื่นให้พ่อเพิ่นพ่อเพิ่นแสดงอยู่มันน่ารักเด้พี่น้อง แสดงสื่อให้เห็นว่าน้องอาอายสกุณาพรเพิ่นห่วงพ่อเพิ่นอีหลีนั่นแหมค่ะ ความฮักความห่วงความห่วงหาอาทรซึ่งกันและกันน่ะเพิ่นมีอีหลีแหมค่ะ ค่ะเฮาก็เลยอยากเว้าค่ะบ่มีเรื่องราวอื่นก็อยากเว้าค่ะพี่น้องค่ะ อยากเว้าถึง ได้เว้าถึงน้องอาอายแล้วก็มีความสุขส่ำนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะบ่แม่นว่ายายสิจะว่าหาหยังมาเว้ามาแลมแซมแซมบ่แม่นเด้อค่ะก็ยายอยากเว้าแหมคือมันคิดพ้อภาพนั้นก็เอาออกมาเว้าเลยเด้ค่ะพี่น้อง คิดพ้อภาพนี้ก็เอาออกมาเว้า ถ้ามื้อใดที่บ่มีเรื่องราวที่เป็นเรื่องเป็นราวยายสิก็มาเว้าโมเมนต์มาส่องโมเมนต์แบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะอย่าว่ากันเด้อค่ะ ค่ะสำหรับคลิปของยายสิทธิ์เพราะว่าบ่เว้าแต่ละมื้อมันก็อยากเว้านะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะยายก็เลย หาส่องคิดพ้อคลิปใดคิดพ้อโมเมนต์ใดอันใดมันน่ารักยายสิทธิ์ก็หยิบขึ้นมาเว้าเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าก็บ่มีอันใดที่สิพอสิเป็นเรื่องเป็นราวเว้าเป็นเรื่องเดียวจบได้นะคะยายสิทธิ์ก็เลยต้องนำเรื่องราวของน้องอาอายกับครอบครัวเสียงวิหคกับสาวออยแฟนเพจบางเทื่อเพิ่นก็ไปส่องส่วนมากแล้วเพิ่นก็สิเป็นผู้ดูแลหลานสาว เพิ่นก็สิเก็บข้อมูลหลานสาวหลายที่สุด ความซนความมื้อนี้ล่ะค่ะ เห็นอยู่ในเฟซป้าอ้อยเพิ่นค่ะ เขาไปนอนอ้าปากขอหวออยู่ในรัง เป็นอีหยังที่น่ารักเด้ค่ะ เห็นแล้วคือมันไร้เดียงสา เป็นเด็กที่ดูไม่เบื่อ แม่นบ่พี่น้อง เบิ่งบ่เบื่อ มีเสน่ห์ น้องอ๊ะอายเป็นเด็กที่มีเสน่ห์ ผู้ใดเห็นผู้ใดบ่ฮักกะ โอ้ บ่ฮู้สิว่าจั่งใดแล้วค่ะ เบิ่งแล้วคือเฮ็ดให้เฮาฮักได้ ให้เฮาตกหลุมรักได้อะค่ะ บ่ว่าน้องสิแสดงอีหยัง เฮ็ดอีหยังก็ซ่าง ซึ่งมันก็เป็นเด็กน้อยเนาะค่ะ เขาเป็นเด็กน้อยแล้วเขาแสดงออกมาแบบไร้เดียงสา เป็นอีหยังที่ใสสะอาดใสซื่อ บ่ว่าสิเป็นสายตา บ่ว่าสิเป็นการแสดงออกอีหยังต่างๆ ของน้อง เฮาเบิ่งแล้วเฮาก็สื่อให้เห็นว่า น้องอ๊ะอาย สกุณาพร เป็นคนที่มีบุญ เป็นเด็กที่ฉลาด ไหวพริบปัญญาดี แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี เกินวัยอีหลีแหมค่ะ แล้วยายสิทธิ์ถึงอยากเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง แล้วคอมเมนต์บางคอมเมนต์ใต้คลิปยายสิทธิ์นี่ก็หลงไปนำกันกับยายสิทธิ์เบิดล่ะค่ะ หลงน้องอ๊ะอาย สกุณาพรค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ ถ้าวงเสียงวิหคไปแสดงใกล้บ้านไผ จังหวัดใด ใกล้เคียงหม่องใด ไปให้กำลังใจน้องอ๊ะอาย สกุณาพรค่ะ ไปเบิ่งโตตนจริงๆ ของน้อง แฮงน่ารักค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายสิทธิ์กะหยิบจับปะติดปะต่อกันกะอย่าว่ากันเด้อค่ะ เพราะว่ายายสิทธิ์มื้อนี้บ่มีข่าวอิหยังสิเว้า ก็เลยต้องเอาโมเมนต์ของน้องอ๊ะอาย สกุณาพรค่ะ มาปะติดปะต่อมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้ามีหยังเกี่ยวกับน้องอ๊ะอาย ยายสิทธิ์จัดแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ